วันนี้ลูกค้าอยากได้สีผมสีอะไรเอ่ย
ประมาณสีน้ำตาลชานม
วันนี้เรามีนางแบบมาในเคสสีชานมนะคะ นางแบบมีพื้นผมที่สว่างระดับ 7-8 แล้วมีพื้นผมใหม่ที่ขึ้นใหม่เลยนะคะ2 เซน ในการทำงานของหัวเนี้ย เราจะทำงานโดยปรับพื้นผมที่โคนก่อนเลยโดยที่เราลง A26 สีน้ำตาลอ่อนนะคะโดยใช้ไฮโดรเจน 9% ลงที่พื้นผมที่เป็นพื้นผมดำที่ออกมาที่งอกใหม่มานะคะอยู่ประมาณ 1-2 เซนใช้สี1 ต่อ 1 กับไฮโดรเจน 9% นะคะลงให้ทั่วทั้งศีรษะลงจากด้านหน้าไปด้านหลังก่อนนะคะแล้วทิ้งเวลาไว้ประมาณ 20-25 นาทีหลังจากที่ 20-25 นาทีผ่านไปแล้วเราก็ลงที่ปลายผมเคสนี้นะคะปลายผมค่อนข้างแห้งถึงแตกปลายเลยเพราะว่าผ่านการทำสีทำเคมีมาค่อนข้างเยอะก่อนที่เราจะลงสีเราก็ใช้คอลลาเจนของเราเนี่ยนะคะลงไปที่ปลายผมของนางแบบลงเฉพาะผมที่แห้งและแตกปลาย1กันเคมีโดนปลายผมโดยตรง2ช่วยให้การที่ลงสีเนี่ยสีมันจะไม่ไปติดอยู่ตรงที่ไม่ใช่นั้นนะคะเวลาทำสีไปเนี่ยสีตรงส่วนนั้นอ่ะมันดูดสีได้มากกว่าตรงอื่นมันก็จะดูเข้มกว่าหลังจากนั้นแล้วเราก็จะลงให้ทั่วปลายผมที่เป็นพื้นผมอยู่ระดับ 7-8 นะคะโดยที่เราใช้3เกลอเรานี่ค่ะ Heat Protector แล้วก็ Solution 2 ตัวเนี่ยผสมกับน้ำในจำนวนที่1 ต่อ 1 นะคะใช้สเปรย์เขย่าในขวดใส่สเปรย์แล้วก็พ่นให้ผมเนี่ยหมาดพอประมาณไม่ต้องชุ่มจนน้ำมันหยดนะคะคือให้แค่ผมชุ่มน้ำพอจากนั้นนะคะเป็นสูตรสีปลายผมอะค่ะส่วนที่ผมสว่างใช้ A26 น้ำตาลอ่อนกับ A38 บลอนด์อ่อนประกายหม่นในอัตราส่วน A26 4 ส่วนแล้วก็ A38 1 ส่วนผสมกับไฮโดรเจน 9% คราวนี้ลงต่อจากที่เราลงโคนไปแล้วนะคะลงให้ทั่วศีรษะแล้วทิ้งเวลาไปอีก 20 นาทีหรือ 25 นาที จับเวลาโดยใช้ช่อผมช่อสุดท้ายเป็นการจับเวลาไปเพิ่มไปอีก 25 นาทีนะรวมกับตัวบนตัวโคนที่เราลงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น 45 นาทีพอดี สีผมจะได้ออกมาสม่ำเสมอ ส่วนสีที่เราลงไปแล้ว 25 นาทีอาจจะแบบช้ากว่าโคนเราไม่ต้องกังวลเพราะด้วยที่พื้นผมสว่าง สีมันจะออกมาค่อนข้างที่จะได้สีชัดเจนตามที่เราต้องการเลยค่ะครบเวลาแล้วใช่ไหมคะนำลูกค้าไปล้าง เปิดน้ำเบาๆนวดสีไปก่อน หลังจากที่เรานวดสีจนขึ้นเป็นครีมหมดแล้วเนี่ยสีเริ่มช้าออกแล้วเนี่ยให้เปิดน้ำแรงๆเลยค่ะ แล้วคราวนี้ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดจนทั่วศีรษะดีแล้วเราก็มาตามด้วยสูตรสปาเย็นบำรุงผมค่ะ สูตรสปาเย็นก็มี3เกลอเหมือนเดิมเลยของเราจะได้ใช้ในขั้นตอนนี้อีกคือ Heat Protector Solution แล้วก็ Treatment Collagen ค่ะ อย่างละ 1 ส่วนเท่าๆกัน ต้องผสมน้ำไหม ในส่วนนี้ถ้าเราใช้น้ำแข็งเราไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำแข็งเนี่ยจะละลายเป็นน้ำ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเอาน้ำแข็งลงใส่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันเย็น เราก็เอาไปทำสปาผมที่เตียงสระได้เลยค่ะ สปาสัก 5 นาที 10 นาที 15 นาทีก็ได้ค่ะ ให้ลูกค้ารู้สึกสบายการสปาเย็นเนี่ยช่วยลดความร้อนในเส้นผมจากเคมีได้ลูกค้าก็ยังได้ความสบายด้วยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาสระไดเซ็ตผมให้ตามลูกที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ทำตามขั้นตอนที่ได้กล่าวมานี้แล้วนะคะ ท่านจะได้สีชานมสวยๆตามที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจเบเลน่าไทยแลนด์และติดตามเพจของเราด้วยนะคะ